สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักโดยการตั้งคูณนะคะ เราจะแสดงวิธีหาผลคูณกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบ ข้อสาม แสดงวิธีหาผลคูณ ข้อหนึ่ง สามคูณยี่สิบห้า วิธีทำเราจะนำตัวที่มากกว่าเป็นตัวตั้งก็คือ ยี่สิบห้า นะคะ วิธีทำ ยี่สิบห้า คูณด้วยจำนวนที่น้อยกว่าก็คือ สาม ใส่เครื่องหมายคูณขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น นำสามคูณห้า สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า สามคูณสี่เป็นสิบสอง สามคูณห้าเป็น สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง ต่อไปนำสามคูณสองค่ะ สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก หกแล้วทดอีกหนึ่งเป็น เจ็ด ได้ เจ็ดสิบห้า ข้อหนึ่ง สามคูณยี่สิบห้า ตอบ เจ็ดสิบห้า ข้อสอง ยี่สิบสองคูณห้า ตัวตั้งคือจำนวนที่มากกว่าก็คือเท่าไหร่คะ ยี่สิบสอง วิธีทำตัวตั้ง ยี่สิบสอง คูณด้วย ห้า ใส่เครื่องหมายคู ณขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น นำห้าคูณสองค่ะ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ ใส่ ศูนย์ทด หนึ่ง ต่อไปนำห้าคูณสอง ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ ทดอีกหนึ่งเป็น สิบแล้ว สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง ใส่หนึ่งไปด้านหน้าได้ หนึ่งร้อยสิบ ข้อสอง ยี่สิบสองคูณห้า ตอบ หนึ่งร้อยสิบ ข้อสาม ห้าสิบหกคูณสอง จำนวนที่มากเป็นตัวตั้งนะคะ วิธีทำตัวตั้งก็คือเท่าไหร่คะ ห้าสิบหก คูณด้วย สอง ใส่เครื่องหมายคูณขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น นำสองคูณหก สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณห้าเป็นสิบ สองคูณหกเป็น สิบสอง ใส่ สองทด หนึ่ง นำสองคูณห้าค่ะ สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณห้าเป็นสิบ ทดอีกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง ใส่หนึ่งไปด้านหน้าได้ หนึ่งร้อยสิบสอง ข้อสาม ห้าสิบหก คูณสอง ตอบ หนึ่งร้อยสิบสอง ข้อสี่ เก้า คูณยี่สิบสาม นำจำนวนที่มากเป็นตัวตั้งนะคะ วิธีทำตัวตั้งก็คือเท่าไหร่คะ ยี่สิบสาม คูณด้วย เก้า ใส่เครื่องหมายคูณขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น นำเก้าคูณสาม เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า เก้าคูณสองเป็นสิบแปด เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด ทด สอง นำเก้าคูณสอง เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า เก้าคูณสองเป็นสิบแปด ทดอีกสองค่ะ สิบแปดแล้ว สิบเก้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์ ใส่สองไปด้านหน้านะคะ ได้ สองร้อยเจ็ด ข้อสี่ เก้าคูณยี่สิบสาม ตอบ สองร้อยเจ็ด ข้อห้า สามคูณเก้าสิบเก้า นำจำนวนที่มากเป็นตัวตั้งนะคะ วิธีทำตัวตั้งคือเท่าไหร่คะ เก้าสิบเก้า คูณด้วย สาม ใส่เครื่องหมายคูณขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น นำสามคูณเก้าค่ะ สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า สามคูณสี่เป็นสิบสอง สามคูณห้าเป็นสิบห้า สามคูณหกเป็นสิบแปด สามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด สามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่ สามคูณเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด ทด สอง ต่อไปนำสามคูณเก้า นะคะ เท่ากับเมื่อ ที่เราคูณได้ทีแรกนะคะ ก็คือสามคูณเก้าเป็น ยี่สิบเจ็ด ทดอีกสองค่ะ ยี่สิบเจ็ดแล้ว ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ใส่ เก้า ใส่สองไปด้านหน้าได้ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ข้อห้า สามคูณเก้าสิบเก้า ตอบ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ข้อหก เก้าสิบสามคูณแปด วิธีทำตัวตั้ง เก้าสิบสาม ตัวคูณ แปด ใส่เครื่องหมายคูณขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น นำแปดคูณสามค่ะ แปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ ใส่ สี่ทด สอง นำแปดคูณเก้า แปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ แปดคูณสี่เป็นสามสิบสอง แปดคูณห้าเป็นสี่สิบ แปดคูณหกเป็นสี่สิบแปด แปดคูณเจ็ดเป็นห้าสิบหก แปดคูณแปดเป็นหกสิบสี่ แปดคูณเก้าเป็นเจ็ดสิบสอง ทดอีกสองค่ะ เจ็ดสิบสองแล้ว เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ ใส่สี่ ใส่เจ็ดไปด้านหน้าได้ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ข้อหก เก้าสิบสาม คูณแปด ตอบ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักโดยการตั้งคูณ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ